ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
Nissan Sunny Neo นะครับ
ตอนนี้นอนอยู่ข้างล่างครับ เปลี่ยนหน้าคลัตช์ Nissan Neo มองเห็นไหม นี่ถอดไปแล้วครับ นี่ถอดไปแล้วครับ คลัตช์แอร์มันไม่ทำงานครับ อ๋อ กินข้างเดียว คลัตช์แอร์กินข้างเดียวครับ โอ้ เอี้ย โอ้โห โอ้โห เจ็บ เจ็บ ครับ ถอดชุดหน้าคลัตช์ออกมาแล้วครับ หน้าคลัตช์อยู่นี่หน้าคลัตช์เก่า นี่หน้าคลัตช์เก่านะชุดหน้าคลัตช์เก่าอยู่นี่ครับ เสื่อมสภาพนะครับ เสื่อมสภาพนี่ชุดหน้าคลัตช์ใหม่ ที่จะใส่เข้าไปนั้นเป็นของใหม่นะครับของใหม่ มาใส่คอยล์แม่เหล็กเข้าไปแล้วนะครับ ต่อท้ายก็ใส่มูเล่นะครับใส่มูเล่แอร์ คอยล์เหล็กใส่เข้าไปแล้วครับคอยล์เหล็กใหม่ใส่เข้าไปแล้วครับ เช็ดทำความสะอาดตรง แกน กลางสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะตัวแกนกลางมันมีคราบสนิมอยู่ แล้วก็ใส่มูเล่เข้าไปแล้วก็ใส่มูเล่เข้าไปแล้วครับ ใส่มูเล่แอร์เข้าไปแล้วครับ มูเล่หน้าคลัตช์แอร์ นะครับคือนี่คือมูเล่นะครับ ตัวนี้คือมูเล่แอร์ เราค่อยๆต่อเข้าไปนะครับต่อค่อยๆต้องค่อยต่อเข้าไปนะครับ ต้องดูว่าจะให้มันเอียงนะครับให้มันเอียง ต้องต่อเข้าไปให้มันตรง มันจะลำบากตรงนี้หน่อยนึงเพราะว่า ไม่ถอดคอมออกมาจะไม่ปล่อยน้ำยานะครับตัวนี้ก็ไม่ปล่อยน้ำยา ถอดเปลี่ยนหน้าคลัตช์แบบไม่ปล่อยน้ำยานะครับ อาจจะ เกะกะนิดนึง ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยครับอาจจะ มีสิ่งกีดขวางอาจจะเกะกะนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำไปเรื่อยครับ ตีเข้าไป ดูให้มันตรงๆเวลาตีให้มันตรงๆอย่าให้มันเอียงนะครับ ตีเข้าไปให้มันตรงๆครับตีให้มันตรงๆอย่าเอียง ถ้าเอียงแล้วมันจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆครับตีเข้าไป ตีก็จนกว่ามันจะสุด
หมุนดูว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะครับ มันดูมันติดมันนี่ไหม มันเบียดมันเสียดมันสีไหมครับต้องหมุนดูด้วย ว่ามันลื่นดีไหมมันทำงาน มันลื่นดีไหมเวลาหมุนมันลื่นดีไหมนะครับ ไม่เบียดไม่มีเสียงดัง โอเคนะครับ พอใส่มูเล่เสร็จแล้วก็หาแหวนล็อกครับ ล็อกมูเล่ไว้ไม่ให้มันหลุด ก็ใส่แหวนล็อกนะครับ เรียกแหวนล็อกก็ได้หรือว่าเรียกกิ๊บล็อกก็ได้นะครับ ใส่แหวนล็อกเข้าไป เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าคลัตช์มันหลุดมานะครับ ใส่ไปแล้วก็ต้องตรวจเช็คดูให้ดีว่ามันเข้าล็อก เข้าร่องไหมมันเข้าร่องมันไหมครับ ร่องเล็กๆมันมีร่องเล็กๆอยู่เราก็ต้องหา อะไร ดันๆเข้าไปหน่อยเผื่อบางครั้งมันไม่เข้าร่องนะครับ เดี๋ยวจะทำให้การ ล็อกไม่แน่น ทำให้มูเล่หลุดออกมาได้นะครับต้องดูให้ดีว่ามันเข้าล็อกดีไหมเข้าร่องดีไหมนะครับต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ โอเคใส่แหวนล็อกเรียบร้อยแล้ว ล็อกหมุน มูเล่ดูว่ามันโอเคไหม มันมีปัญหาไหมนะครับหมุนดูมันมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กไหม ตอนนั้นเราก็ใส่ หน้าคลัตช์เข้าไปนะครับ ใส่หน้าคลัตช์แอร์เข้าไป ตัวนี้คือหน้าคลัตช์แอร์นะครับ ตัวแผ่นสุดท้ายคือหน้าคลัตช์แอร์นะครับ เราก็ต้อง ใส่ซิมนะครับใส่ซิม รองด้วยนะครับใส่ซิมรอง ดูว่ามัน ห่างไปไหมมันชิดไปไหมนะครับหน้าคลัตช์นี่อย่าให้มันห่างเกินไป อย่าให้มันชิดมากเกินไปมันต้องอยู่ใน ระดับที่พอดีนะครับ เราต้องตรวจสอบดูด้วย ใส่หน้าคลัตช์เข้าไปแล้วเราก็หมุนน็อตเบอร์ 10เพื่อล็อกมันนะครับ จากนั้นเราหมุนดู ว่ามันชิดไหมมันมีเสียงดังชิดไหม เวลาหมุนมันชิดเกินไปไหมถ้ามันชิดเกินไปเราก็ นี่ถ้ามันโอเคพอดีเราก็ล็อกเบอร์ 10เลยครับ ถ้าโอเคพอดีเราก็ล็อกเบอร์ 10เลย ล็อกเบอร์ 10ให้แน่นเลยอัดเบอร์ 10ให้แน่นเลยครับ อัดเบอร์ 10ให้แน่นนะครับ ล็อกหน้าก่อน เอาคีมล็อกจับหน้าคลัตช์ก่อนนะครับ จากนั้นก็ เอาบล็อกเล็กนะครับบล็อกเล็กๆหมุนนะครับอัดแค่ตึงๆมือพอครับอย่าอัดแรงมันน็อตเบอร์ 10จะขาดได้นะครับ อย่าใช้บล็อกตัวใหญ่นะครับเอาบล็อกตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับ อัดให้ ตึงๆมือครับเอาให้ตึงๆมืออย่าใช้บล็อกตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่อาจขาดได้นะครับน็อตพวกนี้ เอาให้ตึงๆมือ เอาให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็หมุนดูนะครับหมุนดู ว่ามัน เสียดสีไหม เอามือกดดูว่ามัน ถึงไหมมันดูด กดมือกดดูว่ามัน ห่างไปไหม ชิดไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีปัญหาแล้วก็ โอเค ผ่าน เราก็ประกอบอย่างอื่นต่อไปนะครับ
ใส่ลูกรอกครับใส่ลูกรอกตั้งสายพาน ใส่ลูกรอกตั้งสายพานเข้าไปนะครับ ใส่ลูกรอกตั้งสายพานเข้าไปนะครับ อัดให้แน่น นะครับ แล้วก็ใส่สายพานเข้าไปแล้วก็ ตั้งสายพานครับตั้งสายพาน นี่คือ ตั้งสายพานนะครับตั้งสายพาน อันนี้ผมเพิ่ม speed ให้มันเร็วขึ้นนะครับเพิ่ม speed วิดีโอให้มันเร็วขึ้น มันจะได้ อันนี้ก็ใช้ตั้งสายพานเฉยๆครับ ตั้งสายพานเบอร์8นะครับ ดูสายพานมันตึงเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังทำการตั้งสายพานอยู่นะครับตั้งสายพานดูว่ามัน หย่อนไปไหมนะครับ มันหย่อนไปเราก็ตั้งให้มันตึงหน่อย ตั้งเพิ่มมันตึงๆนะครับตรงนี้ สายพานมันต้องตั้งให้ตึงๆนะครับ ถ้าหย่อน เดี๋ยวมันจะเสียงดังนะครับ มันจะดังเอียดเอียดเอียดนะครับ เอาตั้งให้ตึงนะครับตั้งให้ตึง นะครับ ตั้งให้ตึงๆมือนะครับโอเค ตั้งให้ตึงๆนะครับ ถ้าตั้งไม่ตึงแล้วมันจะ เกิดเสียงดังนะครับพวกสายพาน พวกนี้นะครับ พอตั้งตึงแล้วเราก็ล็อก เบอร์14ให้แน่นนะครับ ล็อกลูกรอกเบอร์14นะครับ ล็อกให้แน่น ล็อกให้แน่นเลยครับ อัดให้แน่นๆนะครับ อัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่นได้นะครับอาจจะแน่นมากเดี๋ยวน็อตขาดนะครับ เอาแค่ พออยู่ก็พอ แต่น็อตเบอร์4ก็ขาดยากแล้วเอาตึงๆมือนะครับ ให้ตึงๆมือเนี่ย ตึงๆมือก็พอแล้ว นะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานแล้วครับคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานแล้วครับสตาร์ทเครื่อง คอมทำงานนะครับ โอเคแล้วครับตอนมานี่ไม่ทำงานนะครับตอนมานี่เปิดแอร์เงียบเลย ตอนนี้ทำงานแล้วครับ โอเคจะประกอบอย่างอื่นต่อเลยครับ ตอนนี้ฝาข้างซุ้มล้อแล้วก็ใส่เรียบร้อยนะครับจิ๊บล็อกก็ใส่ให้ใหม่นะครับ ฝาล่างก็ใส่ เข้าไปแล้วครับยึดน็อตอะไรเรียบร้อยแล้วครับฝาล่างนะครับนี่คือฝาล่าง จิ๊บล็อกก็ใส่ เรียบร้อยนะครับ จิ๊บล็อกใส่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีก็ใส่ให้ใหม่นะครับตัวไหนไม่มีก็ใส่ให้ใหม่ใส่จิ๊บล็อกให้ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ2ตัว3ตัวครับใส่กิ๊บล็อกใหม่ นี่ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับข้างล่าง แอร์ก็ทำงานนะครับแอร์ พัดลมทุกอย่างทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ มาดูเจเอหน่อยเจเอรุ่นนี้ เจเอไม่เคยเปลี่ยนเลยครับรุ่นนี้ เจเอไม่เคยเปลี่ยนเลยยังเดิมๆนะครับ เจเอยังไม่มีตามแมวนะครับเจเอเดิมๆพัดลมทำงานทั้งสองตัวนะครับ พัดลมทำงานสองตัว พัดลมสี่สายสองตัว เจเอยังเดิมๆอยู่ครับเจเอไม่เคยเปลี่ยน โอเคนะครับสำหรับ Nissan Neo เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ใหม่ นะครับ ดูสายนะครับ พัดลม มาดูภายในหน่อยครับภายใน Nissan Neo ปี 2005 สวิตช์แอร์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สวิตช์แอร์แล้วก็ volume switch ก็อยู่ประมาณนี้แหละชุด control แอร์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ คือ Nissan Neo ปี 2005 นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ